อันนี้อันนี้รอบที่สี่เนาะ
เออเราปีสี่แล้ว
รอบที่สี่นะคะจะ
ปีปีสี่แล้ว
อ่าสามปีเต็มจะเข้าปีที่สี่ก็คือปุ๋ยรอบที่สี่นะคะ
เออสามปีเต็มแล้ว อ่าสามปีเต็ม
อ่า
อ่าปีนี้ก็ลงไปเก้าสิบกระสอบนะคะ
แล้ว ใส่ปุ๋ย บริษัทนี่
จ้า
จ้าก็คือ
ไอ้บริษัทเนี่ยก็เริ่ม
กระสอบ
จ้ะแล้วก็
บริษัทไป
ใส่อันนี้คือบ่แม่นอันบ่แม่นอันเอ่อเขาเอิ้นอีหยังกะบ่แม่นว่าจ้างมาเว้าเนาะแม่เนาะก็อันนี้คือ
จ้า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 
อ๋อใส่
ใส่เอง
หมอใจเอง
ทุบ ใส่เองเห็นเองดีเองนะบ่ได้พูดว่าว่าแนะนำให้ว่าใส่นั่นนี่นะเจ้าของเจ้าของพิสูจน์เองนั่นไปจะพิสูจน์เอง
จ้าจ้าจ้า อืม บ่แม่นหนามาบ่ได้จ้างมาเว้า <laughs> อันนี้คือเหนือตะวันนี้พอใส่มานะคะเข้าปีที่สี่ค่ะ
เนี่ยตะวันพิสูจน์เอง ปีที่สามเริ่มปีที่สี่ปีนี้
ใช่
ปีที่สี่เลยนี่
ใช่ ตัวนี้สั่งมารอบที่สี่แล้วนะคะ
ปีแล้ว
ปีที่สี่นี่
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นลูกค้าประจำก็คือใส่อีหลีนะคะบ่แม่นว่านอ่ามาโฆษณาขายแล้วก็ไปขายแล้วก็ไป
จ้า
อันนี้
จ้า
ลูกค้าเพิ่นก็ติดตามของดีแล้วก็เซลล์ก็มาติดตามลูกค้าคือกันนะคะ
จ้า
ค่ะจังไหนก็ขอบคุณแม่นางกับพ่อเคนนะคะ
จ้าเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะวันนี้
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอเค